สวัสดีค่ะ สวัสดีสวยๆ แบบไทยๆ นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 3 ในหน่วยของเรื่องเรารักประเทศไทยนะคะ เด็กๆ คะ วันที่ 4 แล้วก็จะเป็นเรื่องของการสื่อสารด้วยภาษาไทยค่ะ นอกจากเราจะพูดภาษาไทยแล้ว การสื่อสารด้วยภาษาไทยทำกันอย่างไรบ้าง อย่างเมื่อกี้คุณครูทักทายเด็กๆ สวัสดีค่ะ ใช่ไหมคะ พร้อมกับทำไมคะ ยกมือไหว้แบบนี้ สวัสดีค่ะนะคะ การสื่อสารด้วยภาษาไทย หนึ่ง เราพูดภาษาไทยแล้วนะคะ การพูดคำว่าสวัสดี การพูดคำว่าขอบคุณเมื่อมีผู้ใหญ่ให้ของหรือคนอื่นให้ของนะคะ การพูดคำว่าขอโทษนะคะ เมื่อทำไมคะ เมื่อได้กระทำผิดต่อผู้นั้นเราก็ขอโทษนะคะ เมื่อได้รับของเราก็ขอบคุณนะคะ แล้วมีอีกหลายๆ คำนะคะ ที่ทำไมคะ ที่เป็นการสื่อสารกันของภาษาไทยนะคะ การพูดแบบนี้ก็เป็นภาษาไทยเหมือนกัน แต่ภาษาไทยนั้นมีหลายประเภทนะคะ เป็นภาษาไทยท้องถิ่นก็มี อย่างของเราก็จะเป็นอำเภอลับแลใช่ไหมคะ อำเภอลับแลนี้ก็จะมีภาษาท้องถิ่นอยู่ด้วย อย่างของเราก็ในโซนของหมู่บ้านเราก็จะมีภาษาลับแลไงคะ แม่นก่อ เข้าใจ๋ก่อ กิ๋นข้าวกับหยัง อันนี้เป็นภาษาถิ่นใช่ไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่าการสื่อสารด้วยภาษาไทยค่ะ แล้วเด็กๆ อย่าลืมนะคะ การสื่อสารด้วยภาษาไทยเนี่ย การเปล่งออกมานะคะ จะต้องเป็นคำสุภาพนะเด็กๆ อย่าพูดคำที่ไม่ไพเราะนะคะ จะเป็นเด็กที่ไม่น่ารักเลยนะคะ เด็กๆ จำไว้นะคะ การพูดจาดีไพเราะนะคะ จะเป็นเด็กน่ารักค่ะ ผู้ใหญ่รัก ใครเห็นใครก็รักค่ะ งั้นฝึกปฏิบัติไว้นะคะ ให้เป็นคนน่ารัก พูดจาดี สื่อสารด้วยภาษาไทยที่ไพเราะค่ะ เรามาต่อกันนะคะ เรามาต่อกันด้วยพยัญชนะไทยค่ะ วันนี้คุณครูจะเสนอให้เด็กๆได้ฟังได้จำสามตัวด้วยกันค่ะ มาดูกันนะคะ ตัวแรกคือ พอพานค่ะ เด็กๆอ่านค่ะ พอพาน พอพาน นะคะ แล้วมาดูอีกตัวหนึ่ง ฟอฟัน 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 อีกตัวที่สามนะคะ ลอจุฬา ลอจุฬา นะคะ ดูนะคะ พอพาน ฟอฟัน เขียนคล้ายๆกันแต่ฟอฟันหางยาวนะคะ ส่วนลอจุฬาดูสิคะ ลักษณะของลอจุฬาเขียนคล้ายๆพอพาน แต่หางเขาม้วนนะคะ หางเขาม้วนเด็กๆจำให้ดีนะคะ พอพาน ฟอฟัน และลอจุฬาค่ะ ทีนี้เราไปต่อกันที่ภาษาอังกฤษโฟนิกค่ะสองตัวที่เราจะนำเสนอในสัปดาห์นี้ก็คือ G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 ood G G Good Good แปลว่าดีค่ะ อีกตัวค่ะ H ออกเสียง H House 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 ที่แปลว่าบ้านที่เราอาศัยอยู่ไงคะ เด็กๆฝึกนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ พยัญชนะไทย 3 ตัวค่ะ พอพาน ฟอฟัน ลอจุฬา แล้วก็ตัว G G ตัว H เออไม่ใช่ค่ะ ตัว H ตัว H house house นะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับวันนี้ครูตุ้มลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีสวยๆ แบบไทยๆ ค่ะ